โอ้ พี่ ตอนนี้เอาแก้วโอบไปเลย อ๋อ เขียวเหนียว
โอ้ คายไก่แล้ว
โอ้ย ไก่นี่ มันไก่อยู่เว้ย ลึกซึ้งขนาด เป็นดีแล้ว
โอ้
เอ้า มันย้ำบอกเฮา มันไทยเฮาอะนะ ถ้ามันตกใจ เออ แต่เป็นไง
ครับ สวัสดีครับผม เจอกันกับคักขนาด มื้อนี้เฮามาเล่นกับพี่บุญหลายครับ มาพักผ่อนอยู่กับแมทธิวครับ มื้อนี้มาอยู่สวน อยู่สวนแมทธิวกับสวนท่าน ผอ. ครับนี่ แบบอยู่อำเภอนาคูครับ มื้อนี้มาพักผ่อน ชวนกินข้าวตำบักถั่วปีพะนะ ตำบักถั่วปีพะนะ เพิ่นว่า แต่ว่าก็มาพักผ่อนมาเล่นนำเพิ่นนี่ล่ะ เพิ่นอยู่ผู้เดียว ก็เลยแต่เก่าเพิ่นสิไปหาผมนะครับ บ่ ท่านเป้าก็มา
เป้าอันน่ะ
บรรยากาศดีๆ นะครับนี่ รอบมีสระ มีบ้านพักให้ นี่ครับ บรรยากาศเหมาะเลยครับเนี่ย โอ้ คือสิหิวข้าวคักเนาะ ทักทายแน่
สวัสดีครับ FC คักขนาดทุกท่านครับ
ตำบักถั่วหยังก็ถั่วปี
ถั่วปี
คือว่าบักถั่วปี
เอ้า ก็เป็นปีเทื่อเนาะ
ปีละเทื่อ ก็คือเห็นอยู่ตลาดหลายอยู่ซั่น
มาปีเทื่อ
นี่
โตะยัง แค่หมูสุดเด้อ
แซ่บอยู่
ปลา มา
โอ้ จะกูใส่ตัวแต่กัน โอ้ หน้าตาเจ้าก็ทอดไข่เป็นด้วยเนาะพี่เนาะ ว่ามันเจ้าสิกันแต่ไก่ซื่อไหม
จะเป็นเบิดจ้ะ กินเลยค่ะ ไข่มา ไข่เป็ดเด้อ
เจ้าสิพาไปลวงตู้เย็นว่ามีหยังกินแน่ เฮาสิบุกตู้เย็น แต่กี้หมู่ผมก็มาบินพารามอเตอร์ก็พากันมาพักผ่อนอยู่นี่นะครับ สิพากันมาเล่นอยู่นี่ครับ หน้าท่าน ผอ. ต้อนรับทุกคนพอนะครับ เพิ่นว่าผู้ใดมา นี่ครับ ผอ.
อยู่แบบผู้เฒ่าครับสว่าง โบ นี่หยังนี่ พี่ ของไผนี่ โซจูแม่นบ่ครับนี่ ผมบ่เคยกินเลยนี่ เดี๋ยวพาไปถามแมทธิวครับ แมทธิว นี่ อันนี้เขาเอิ้นนี่หยังนี่ โซจูบ่ มันเป็นรสเกี่ยวกับหยัง
อิหยังบ่ เบียร์บ่
เบียร์คือหยังก็บ่รู้ ข้อยไปเปิดเห็นพอดี
เอาแม่ เรื่องที่มือเขาหมดกันนะ
ติดลิขสิทธิ์ซะเนาะเนาะ
กินกับนี่
บ้านหยังซื่อๆ แล้ว
อันนี้บ้านผู้ดันสร้าง
บ้านผู้ดันสร้าง
ผู้ดันสร้าง ผู้แลนสร้าง
ผู้ดันสร้าง
ผู้แลน กับข้าวห้าวกะมีแต่เกิดครับ ตำทั่วปี คักเลย
ข้อยมาตั้งไกล <coughs> ตำบักถั่วปีผมกินพะนะ กินได้คือเก่าครับพี่ บ่หิ บ่หิ รุ่นนี้ พอเข้าตลาดแล้วบ่มี โอ้ย ผมว่าบ่เวิร์ก บ่เวิร์ก สู้เบียร์บ่ได้ เบียร์โอเคกว่า
เป็นภาพหูเนี่ย
ฮะ จักเหลือ แต่เก่าอันแมทธิกหรือซอบุญหลายสิไปหาผมพุ้นอยู่สัสขันธ์ เพราะว่าลาวก็สิมีเฮือนอยู่สัสขันธ์อยู่แล้ว อยู่บ้านศรีสมบูรณ์ล็อก 9 ครับ อำเภอสัสขันธ์
มีเฮือนมันบ้านนอกเนาะ มีเรียนตัว มีเรียน
นี่เฮียน
เฮียน
คลิปนี้อาจจะบ่มีหยังมากมายครับ ฟังมาเล่นนำเพิ่น
มันเล่นนำแน่เนาะ มันจะเข้าไปหาไป หลอกตะมูไป
ข้อยมาเฮ็ดมาจากงานน่ะซื่อ ข้อยเลยแวะมาหา ที่จริงวันอาทิตย์กับวันพักผ่อนน่ะ เข้าสมเด็จเลยแวะเข้ามาหา พี่อยากกินปิ้งปลาไหม
บอกเขาเป่าเนี่ยติ๊กเอา
ตึกจังได๋ คือว่าสามันมีไม้
เฮ็ดไม่สิได้กินซั่นนะ
ซอส
ฮะ
ซอสได้ปะ
เอ้า ตัดไฟ เอาเส้นเดียวจุ่มลงน้ำเลย เอ้ยเด้อ
ปลาแล้วสิบ่ตายหมดบ่
นอกเสื้อเอาขึ้น
เอาบ่
ลองเบิ่งบ่
หาทำ
เบิ่งอย่าหาทำ <laughs> อดีตนะ
โอ้ เจ้านี่เฮ็ดการไกลบ่พอนี่ ตำบักแตงก็แซ่บเลย เอ้ย ตำบักถั่วก็แซ่บ
ถั่ว ถั่ว ไง สาคำนี้
รถเกี่ยวคูโบต้าครับเนี่ย มาจอดไปแล้วนี่ พอดีครับ
มาคนละ
ได้การเลยพอดี เบิ่งกันเจ้าเกี่ยวข้าวพอดีครับ
ตาคุบหนู
ไปถ่าจับปลากับคุบหนูนะ
ถ่าจับหนู เนี่ยท่านหนูของเกี้ยอยากจะมาลมอุบแล้วบ่
<laughs> โอ้ บรรยากาศแบบนี้ได้กินเฟืองกินข้าวนี่ติ โอ้ สุดยอดนะครับ หอมๆ เด้ พี่กิน
หอมบ่ หอม
กินหอมเด้ นี่ กินซุมหญ้า ซุมเฟียง ซุมนี่
มันสิตัดเนาะ ก็หอมตัว ผักกะแยง
นี่ครับ มันสิหอมเลยเด้ นี่ บ่มีขวยหนูบ่อยู่นี่ไหม
มี แต่เบิ่งว่าเกี่ยวออกนี่ หนูแล่นออกจาก
แม่นจังซี่
ดอกหญ้าได้ป่าปูน
ดอกหญ้าตินะ แม่นบ่อยู่นี่ โอ้ ขี้เดียดทรงผมซะเนาะ นี่ครับ เอาพี่เพิ่นคือบ่เกี่ยวข้างๆ
เพิ่นสิเกี่ยวอยู่ เพิ่นสิเก็บเอาทีหลัง
เป็นห้อยไปดีๆ ครับ รถเกี่ยวน้อยครับ
ลงได้บ่สนามบินเฮานี่นะ
ได้
ลมไม้ก็ต่ำไปเนาะ
ข้าวลาวสิไปขายเก็บไว้กินเนี่ย
บ่ ข้าวลาวให้เขาเจ้าเฮ็ดเด้ อาจจะเป็นพุ่น ถ้าให้เขาเจ้าเฮ็ด ลาวบ่เฮ็ด ลาวบ่มีแฮงเฮ็ด เขาเจ้าให้เท่าใดก็เอา ลาวบ่ได้ยาก เขานี่แหละ เขาวงนาคูมันสิ
โอ้ แสดงว่าลาวสิให้คนเฮ็ดแล้วก็จั่งแบ่งให้ลาวกินเอา
แบ่งกันลาวจัก 20 20 80 เหมือนกันนะ ซุมเฮ็ดก็เอา 80 นี่นะ เขาวง เขาผู้ไทย
นี่บ่เขาเอิ้นที่มาว่าเขาวง เขาผู้ไทยนี่แม่นบ่
นี่แหละ นี่แหละ รวง
แต่ว่าข้าวซุมนี้มันแซ่บเลยเนาะ
มันสิอ่อน เพราะดินเขาเด้ นี่มันติดเขาเนาะ มันดินเขา มันดินเล่า มันได้อ่อน เอาบ่ได้
พอดีเจ้าของบ้านเพิ่นมาแล้วครับ ท่าน ผอ. มาแล้ว เดี๋ยวทักทายกันจักหน่อย เพิ่นมาแต่ไสก่อ
เพิ่นมาแต่งานแต่งอยู่
เพิ่นมาแต่งานแต่งจากเรณูบ่
เรณูนคร
เรณูนครครับ อยู่หนองคายบ่
บ่
หนองคายเฮ็ดอิหยัง
นครพนม
นครพนม สวัสดีครับพี่เปิ้ล
เออ
ตึงตังตังตะตึงตึงตึง ผู้ใดเปิดเพลงวะ กี่เลยพี่ กี่เลย
อันเนี้ย
โอ้ เกียร์ดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ได้ปลาช่อนเหรอ
ผอ. สวัสดีครับ
ปลาช่อนซื้อหรือยิง
ครับ นี่ครับท่าน ผอ. ครับ เจ้าของนา
ปะติโจ้คือเก่ง
โอ้ คือสิฝีมือแท้
<laughs> บ่กระต่ายไปที่ตลาดนาคูมาบางหันครับ ก็เลยซื้อ
เอ้า
ผมแวะเข้าตลาด มันย่างหาปลาอยู่หม่องเขาเจ้าเกี่ยวข้าวนี่บ่ได้ครับ พากันหาแล้วบ่ได้
โอ้ กำลังถ่ายอันนี้บ่
ครับ ครับ
ซื้อปลานิลสิมาพากันเผากินอยู่นี่
โอ้ ครับ ผมก็ว่าสิกลับพอดีครับ ก็เลย
ยังไม่แท้
บ่อันเมียให้ไปเอาลูกพอนะครับ
เอ้า
บ่มีผู้เอาวันอาทิตย์
เลยไปซื้อปลาค่อมา
เอาน้องนาดานะบอก
มันเอายูฟ่าครับ
ค่ะ
ครับ มันดื้อ เขาเอาของมันออกนะ
อันนี้เลย
โอ้ โอ้ย
ยัง
ปลาบ่ตายตัวนี้
ยังเป่า
โอ้ คนละตื่นมาหัน เผื่อมันกล้องตกมื้อน้ำ
แม่มาพี่กับเป็ด อันหัวเป็ดให้แน่ที่เตาอบน่ะ
ฮ้อนเด้อ ฮ้อนเด้อ
บอกการดีปลาต้องเป็นจังซี่
ห้ามกินไส้ ข้อยจองแล้ว หอม หอมกลิ่นข้าวคั่วได้คาราเมลก็จะว่าเนาะ
โอ้ ปลามันติด เอาซอสตักเอาแต่ใต้เด้อครับ เอาซอสตามได้
ก็คือมันก็มีผ้าแดงยืนถึงดี
เดี๋ยวดมกลิ่นมันกัน หอมดีพี่ แซ่บแซ่บ
ครับบ่ เอาไปเบิ่งลองตัวลองเบียนใส่อันมันก็
หอม เดี๋ยวมันฮ้อนหน่อย เบิ่งสิ
ซ้อนไม่ซักไหม
เดี๋ยวนี่จะกินจังซี่
กินได้บ่เปลือกมัน
ฮะ เอิ้นไม้กันนะ
เปลือกมัน
เปลือก
เออ จิ้มเนี่ย เอา
หอม ตอนไปซื้ออันเจ้าว่าปลาหยังก็ปลาสาบ่ เจ้าบ่ได้ว่าปลาเลี้ยงเด้ ว่าสิเล่นมุกดูว่าปลาตลาดติครับ เออ ผักสะแงะอันเป็นผักหยังพี่
ผักสะแงะ ผักคำหอมบ่
เจ้าเดี๋ยว เจ้าซื้อว่าผักหยังก็ถามผักสะแงะมา
แล้วเจ้าแกงให้หน่อไม้เด้ ผักสะแงะ
แกงใส่
ยังมันสุกอยู่
สุกแล้ว
กินกับตำถั่วแตง
ใส่
เออ
โอ้ ซ้อนแหม ยังมันไปหูไปห้องคอกไหม
โอ้ เดี๋ยวเอาน้ำครับ
น้ำ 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 เออ ตัวจริงเลยหมด นี่ โอ้ย นี่เขินอบโพนเนาะ มันสิแตก มันสิแตก เฮ็ดดีๆ เว้ย
อบโพนปลาคอพูดล่ะ
โอ้
นี่แหละ
แดงบ่
โอ้
ตู้จอว่าจอว่า
คันแดงก็เอาไปค้างไฟอีกตัวนี้
บ่แดงมันได้แล้ว บักพริกเอาไปค้างไฟได้บ่ มันแดง
บ่ เนี่ย แดนปลาดิบ
สิมาปลาดิบจังได๋ ปลาสุก
โอ้ เกี่ยว
กินยามเกี่ยวข้าวเนาะ มันหอม แม่น หอมกลิ่นเกลือ หอมกลิ่น
เก่งว่าข้าวใหม่ปลามันเด้เนาะ
คนหลายๆ แล้วนั่งเอา
คืออย่างเดียวตอนเฮาไปย่าง บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ มันบ่มีปลา มันสงสัยมันสิไหลออกมาคือเจ้าว่ามันลงมาสาของด่านบ่อหมดแล้ว
เอาของสุกเลย
เอามาอีก เอามาให้เพิ่นอีก
เอาหมดแล้วบ่กินแล้วบ่
กินไว้ กินไป
มันมีอะไรเป็ดอยู่เลย
แม่น แม่น เดี๋ยวบอก เออ นั่นละ ทั้งกันละ ทั้งสุก
นี่เบิ่ง นี่เบิ่งนี่
โอ้ ฮะ สุกแล้วบ่
เบไปแล้วบ่ แม่เอาเบมาได้สี่โพด
โอ้ย บ่ครับ
เออ นี่ ผมบ่ได้กินนะ อันเบิ่ง เบิ่งอันเป็ดให้แน่ กระต่ายสีฟ้าเมื่อแม่
พี่ฮอนพี่ หมูใบเนี่ย
โอ้ย ใบหวยของตัว สิปุเนาะ เป็นดีแล้ว
มาเททิมดึกทิม
เดี๋ยว
โอ้
เอ้ามันย้ำบอกเฮาคนไทยเฮาอ่ะนะ ถ้าเป็นตกใจ เออต่อเป็นไง
แซ่บพี่แซ่บ คำเข่าเนาะจำเป๊ะสุดยอดเลย
เสียดายว่ามีเขาเจ้ากินปะ
บ่เป็นหยังเพิ่งเกี่ยวไปมั้ง
มันเดี๋ยวสิไปขายอยู่
เพิ่นก็
มันขายวันใดดอกต้องเอาไป
จะถาม
ตากก่อน
หาความจริง
เดี๋ยวกระต่ายหักความตื่นอีก <laughs> โอ้ยหักหลายอยู่หักความตื่น
มึงบอกไรเนาะ
หาจาก 8% นี่ก็ได้ต่อ ปลาหนานี่ไหม
เคยก้อยกินปลาเคยกินก้อยปลาคอปะ
บัวครับ เอามันกอยได้อยู่วะ
ได้ดอก
คนนิยมกินอยู่วะ
บ่ เออก็จะกินดีว่ะ
โอ้ย
ปากเขียวเหนียวเนาะกินบีไก่ <laughs> ไปกินบีปลาคอ
เทิดนายคือบอกกล้องยาเข้าปากเขาโลด
เป่ามาคนอีกเป่าเอาตัวเงี้ยมา เออ
ไอ้ข้าว
เขากินใส่ลงไปยังคักตั้งมี วิตามินซีและตัวบาซิลัส
ยังมีกำลังวังซ่าเขาเอิ้น ผู้เฒ่าพามา บ่เด้ ผู้เฒ่าน่ะตัวแต่เด็กน้อยผู้เฒ่าโตดีเลยคือผู้เฒ่า
อันนี้แซ่บๆตัวเฮาบ่กินไม่ได้กินอ่ะ
เปรียบตัวว่ามันสิดื้อสิมึนพอนะ คันค่อยรู้ติ
เมื่อคืนบางแบบบ่เกี่ยวกันเล่นบ่
อืม ว่ามันต้มมันจะกี่หยาดตะกี้กินต้มปลาได้กี่หยาดหัวก็พอได้ตะกี้
ผมกินแซ่บ
กินได้แก้มมันนี่แก้มมันนี่มัน
แม่นครับแกมาแซ่บ
แก้มมัน
แก้มมันขาวดีๆเด้
ใช้แก้มมันแก้ลงกันนะ โอ้
เนื้อก็อยู่นี่หรอ
แม่นได้ปลามาดอกอันนี้ก่อนเลยเหรอผม
เป็นไง เอามาเป่าเอาตัวนี้มา
เอาเลย
เพิ่น เว้ย ตัวสองบักไง
แกจังไหนย่ำเจ้าแกจะคือแกงามจ้ะ
ใช่ยัง
จังสีเลยบ่
แบบบีบแกนหลัง
เออหอดเอาหู
แกโดดแกโดด
หูไหวนะหู
ขาเสียนบึ้ง
ปลาตัวเนื้อขาวดีป่ะพี่ หอมกลิ่นข้าวคั่ว
คาราเมล
ดูน่ะควนอายทวนๆเนอะ
เอามากินมาหำ บ้าหลับตา
เขาเจ้าบอกว่ากินปลาจังสิได้ฉลาดโอ้ยหยาบอกไปนะกอง แต่ว่าคันกินปลาแล้วฉลาดเราเป็นหยังปลาคือต้องไปกินเบ็ด
ตุ้มไผว่าปลาตาบอดเด้
ตาบอดจังได มันความฉลาดมันอยู่กับเนื้อว่าแม่นติ บ่ได้อยู่กับ ชีวิตปลาเด้ ปลามันก็เป็นสัตว์เนาะมันสิรู้เรื่องอยู่
ฮ้อนดีปะ
หลับตาแล้วก็ยำ
แก้วเจ้ามันต้องกินข้าวเหนียวจ้ำเนาะโอ้ยผักชีด้วยหน่อยเนาะ
แก้วส้ม โอ้ย
โอ้ยโอ้ยคือมันยามไทยปืนแหม
เอาผู้อื่นเนาะ มันข่อย
นี่อย่างก็แซ่บแบบบ่ต้องปรุง
โอ้เนื้อขาว เอาไปแก้วดึกเข้าไป
ฮ้อน
โอ้ย
คนจะกินน้ำเด้แต่เก่าอะ
ผมไปน้ำตีไข่ออกวะ
เดี๋ยว น้ำไปก่อน
เอามา มันห่อนนะเรื่อง เจ้าน้ำแข็งพี่ก็ได้ป่ะ น้ำแข็งกับซอสตายเอา เนี่ยครับกินกันดิบๆไปละ
โอ้ยน้ำกระท่ายจะเลย
ไอ้ตัว
ผู้ขั้นตอนเนาะเจ้าเนาะ
นี่
ให้กูกินน้ำเปล่าแต่ว่าเจ้าของผู้ถือกล้องซี่แตกเบียร์ โอ้ย
พี่โอ้พี่ตายพี่
มันฮ้อนมันฮ้อน
นี่โอ้ห่อนดีพี่พี่แบบไงเลยเอาตักทอดตักเอา พี่ เอาจันทาน
เดี๋ยว ยืมโทรศัพท์ถ่ายวิดีโอลง TikTok กัน โอ้ใส่ไหม
ตัว โอ้ ปลาเกลือ นะ จำ
โอ้ย อย่าลืมฝาก TikTok นะครับ ฝาก TikTok คักขนาดเลยนะครับ โอ้ยคือสิถ่ายไกลแต่ครูบา พี่ตัวนี้คือบ่คือตัวอื่นเนาะมันมีไข่หน่อยๆเด้อ
ท่านผอ
เห็นกระต่ายไทยกัน
แล้ว
นี่ หีเป็ด <laughs> ยังเลย
โอ้ยตูดประมาณเนาะ ตัวนี้พ่อเด้อตัวนั้นมึงเจ้ากินเด้อ
ขยิบเอาไปปล่อยลงน้ำเลย
โอ้ยปล่อยใส่เป็นว่าดิ
นี่เป่ามากินเป่ามากินมากินมาพอแล้วเดี๋ยวปีกแหนให้พี่เปิ้ลเอา
พอแล้วพอแล้ว
ได้กินก็ได้ตอนเนาะ
เออพอแล้ว
ที่ซับนี่
แต่มาทั่วล่ะ
มาจับกองอ่ะ
โอ้ยยังเนี่ย
ตูด
ง่อนดีเถอะเบ็ดตัวนี้ไหม
โอ้ ความซ้ำ
เบ็ดเป่ามานั่งเป่านั่งข้างตายอยู่ บ้าเถอะ รุ่นนี้เนาะ
มันเป็นเป็ดอันนั้นมันคือเป็ดเทพเขาเป็นเป็ดหยังเป็ดบาลี
เป็นบาลีมันสิมัน เป่ามาฮะ
เป็ดเทพได้หรอเพราะว่าแสบกว่า
ไปเสียบมันแห้ง ซอยใต้ สักผ้ากินยัง
กินปลาตั้งแต่สลัด ย่ำบินพารามอเตอร์มันยังเก่ง ซุ่มไหนบินน่ะบอกมันมากินปลามาทุกคนยังบ่ปึก
สู้ไหนมันขึ้นลมลมลมบ่
โอ้เสียงยำนะ
เปล่า กินน้ำกินก็แสบกว่าเนาะ
แม่น แซ่บเพราะกินเหล้ากินยาหมดเลยกินน้ำ เอาจับไปเลย
อันนี้ครับ ผู้อยู่เบื้องหลังครับผู้ถ่ายทำ
คนดัง ดังไฟ
อันมือใส่มือขวาก่อนนะ
อ่ะมือด่วน
มือใส่
เห็นไหม โอ้ยควรอายโดนทวนด้วยวะ
คมบ่เลยครับ
ผมก็อดเอามันแสบ
มันแหละแต่ ก็แสบไปจ้ะ ทางที่ปีนี้ยาเหรอ
มันดี
บรรยากาศครับกินข้างซ้ายนี่แหละครับ ปลาก็คงมาจากนี่แหละ
เป็นนี้ในตลาดคุณละ
บ่ให้ข่อยก็เอาจากนี่ไปขายตลาดเนาะพ่อข่อย
เอาไปไม่จอดแล้ว
เจ้านี่มักอยู่บ่เป็น
มักอยู่
แล้วก็ไปเขามักให้
โอ้ย
เจ้าก็ว่างขายเนาะ เอาใส่ใบตองเนาะ
ทายบังตีนก่อนจ้ะ ว่าทายบังข่อย
โอ้กำลังแห่นไปปีก
มันจะเหลียวเก่ง
โอ้ พี่ตอนนี้เอาแก้วโอบไปเลย อ๋อเขียวเหี่ยว
โอ้ ขายไก่แล้ว
โอ้ยไก่นี่มันไก่อยู่เว้ย ลึกซึ้งขนาด ตามด้วย ดากเป็ด
หัวเป็ด
กินเบิดทุกอย่างนะเจ้าเนาะ
เอ้าบ่ได้ฮีได้นะ
เดี๋ยวเบิ่งก็จะปิ่นจะกินบ่เป็นไหม
เนาะผมเป็นคน
เอาทุกอย่างเลย
ผมก็เป็นคนอยู่เนาะ ขอบคุณนะที่เอื้ออำนวยสถานที่ให้
มุ้ยตัณหา ปีกเป็ด การปีกเป็ดเฮาพ่อนี่คือ ปีกนกเฮาพ่อใดครับ <laughs> ปีกนกครับ
ปีกนกรถบ่
บักเดือบ่เลอะเทอะ ป้าที่จะนึกโกรธเหรอ
รถผู้ใดรถมาเดียวบ่ เอากินได้แล้วตัว
เอาไปหัดอ่ะ นี่ไม่นี่ไม่เอานี่นี่นี่
โอ้ย ข้าม
ดอกนี่ นี่นี่นี่ทดเลยเหรอ สุดท้ายนี่ก็ขอปิดหัวกระจายข่าวเพียงแค่นี้ครับ
เออขอฝากคลิปไปซ้ำนี่ได้ครับ พอดีมาได้บรรยากาศข้างทุ่งนากับข้างสา กับเดี๋ยวมาเห็นนั่นเจ้าเกี่ยวข้าวแบบจับจูด เพิ่นเกี่ยวไวอีหลี กลับมาแต่ซื้อปลาหายเหรอ ขอบคุณมากๆ ที่ติดตามกันมาตลอดครับ ผู้ใดที่ท่านได้ติดตาม ผู้ใดท่านได้ซับสไครบ์อะ ก็ไปฟ้าวซับเด้อ
ต้มใส่ปลาค่อ
โอ้ย หาบาเลย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ เอาล่ะ